ค่ะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางน้องนินจานะคะน้องนินจาจับ จับเลขให้ห้าสองออกลาวนะคะ เลขใหญ่สี่เก้าเจ็ดออกเก้าแปดแต้มเดียวพี่น้องนะคะสำหรับงวดนี้จับให้แล้วจับแค่สองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ เบิ่งแนวทางของน้องนินจาเด้อพี่น้องน้องนินจาจับเลขให้
จับเด็ก
สี่เก้าเจ็ดเลขออกเก้าแปดข้างล่างจับให้ห้าสองมันไปออกเลขลาวนะคะ เลขไทยแต้มเดียวเลขลาวออกเลยหาสองออกตั้งสองงวดนะคะนะคะเมื่อนี้ก็เลยจะให้น้องนินจาจับแค่เลขสองตัวหางเดียวว่าเอาหลายให้
เดี๋ยว
เอฟ ซี ไปรุ่นเลขลาวเลขไทยเอาแค่หางเดียวเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สองตัวก็รวยได้เนาะ
สวัสดีคร
นะคนรัอ
บ จับ
บอกเรียงจับเลขเพิ่นมันมันพี่น้อง
ว่าอยู่ซื่อๆแต่อยากจับนำเดียว
จะให้แม่ค่ำจับถ้วยให้ร้านจับหนูจะได้ตั้งกล้องให้เห็น
เดี๋ยว
ย่ามเพิ่นจับนะคะเอาทีละตัวเด้ออาจารย์
เอาเอาตัวใดลูก
คุณนะเพิ่น พี่น้อง อ้าวโอ้ยื่นให้เลยเดี๋ยวยายนนทิยาแกะก่อนเนาะตัวที่หนึ่งคือเลขหนึ่งนะคะน้องนุ่นเอากล้องซูมมาตัวเลขหนึ่งนะคะเดี๋ยวยับเปล่าได้แม่เพื่อเลขเบิ้ลเพราะว่ามันมีทุกอย่างอย่างละสองนะคะเป็นยี่สิบแผ่นอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวไหนลูก
ตัวที่สองโอเคพอแล้วตัวที่สองคือเลขเก้านะคะหนึ่งเก้าหางเดียวเด้อพี่น้องจะเขียนจะเขียนลงว่าเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เออเอาไป จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับลงลงไปเล่น
แม่ข้ามจะฝ่าให้เพิ่นได้อหนูเสียให้เพิ่นสี่อย่าฝ่าอย่าฝ่าได้อแม่ข้ามยาวเลขขึ้นมาเด้อหนูสิเขียนลงก่อนว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วเสียเพิ่นสี่มามามาสี่ให้เอฟซี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะมาเลขสิออกตัวใดมา
เออ มาพี่สักก่อนมาพี่เออเออ
นี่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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิเอาให้พี่พี่มาเบิ่งก่อน
นี่นี่มาสี่คนสี่คนเลขออกตัวใดลูกมาแล้ว
นั่น นั่น
ตัวใดออกตัวใดออก
สี่สี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาสี่สี่
เลขออกตัวไหน
ที่ย้ายวงกลมไว้ตัวใดออก
ตัวใดนี่ไหมล่ะ
ออกเก้าหนึ่งคือหนึ่งเก้าลูก
ออกตัวไหน
โอ้เพิ่นอยากได้ตะปากกาเอาเอาว่าต้องให้สี่แล้วมันสิเปื้อนเอาให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้ออาจารย์สิได้ค่านมนะลูกเนาะ
โทรมานะ
น้องนินจานะคะจับลอตเตอรี่จับเลขให้หนึ่งเก้านะคะ
จ้าสีให้แน่นี่ ออกตัวใดครับ
ตัวใดตัวใดพี่นุ่นเขียนห่างๆกันเลยนะออกตัวใด
นี่ ตัวนี้ นี่กับตัวนี้
เพิ่นอยากจับหลายๆเขาบ่ให้จับให้จับแค่สองตัวเอาเอาแค่นี้เนาะให้
อันไหนคะ เอ้า
เอฟ ซี โชคดีนำเด้อเพิ่นนอนตื่นไหม <laughs> เป็นแนวทางเด้อพี่น้องสามารถไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นจับให้ห้าสองนะคะเอาเปรียบเทียบกันนะคะงวดที่ผ่านมานี่ห้าสองออกลาวงวดนี้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะเพิ่นเพิ่นว่าปิดหน้าเพิ่นให้ เอฟ ซี สวัสดีนำเด้อจาน
ครับ
เพิ่นอยากจับหลาย <laughs> นนทิยาจับสองตัวเพิ่นเชียดเพิ่นอยากให้หกตัว ขวบกว่าบ่ทันเว้าเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นมักมักจับเลขหลานแม่ค้ำนะคะน้องนินจาเนี่ยอายุยังบ่ทันถึงสองขวบ
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อครับ เอ้า
ครับ
ยิ้มเด้เพิ่นยิ้ม
อืม จะเป็นรอคักเนาะ
เพิ่นสิเต้นเต้นจ้าจริงจ๋าบ่หือ สิเต้นจ้าจริงจ๋าบ่คือยกขาจั่งซั้นพี่พี่เอื้อยเพิ่นไปไสพ่อ
เด็กดื้อ เด็กดื้อ ไปโรงเรียน
อืมไปโรงเรียนเปิดเทอมแล้วเนาะ
ไปโรงเรียนวันแรกอย่าไปบายของ
อืม
เล่นไม่ได้นะ
แนวทาง เออน้องนุ่นเราทำไมไม่เขียนกันล่ะเผื่อมันออกหนึ่งหกนะน้องนุ่น
นั่น มามามาเร็วมามาสิมาสิมากิน
กัน
นั่นของเล่น
น้ำหวานเร็ว
กันกลับหัวได้อพี่น้องเด้อหนึ่งหกหกหนึ่ง
ล่ะลูก
เอาพี่มามาเอาพี่มา
กันกลับหัว
นี่ลามาเรียนอยู่พี่มา พี่แม่พี่แม่
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งคือตัวเน้น
พี่แม่พี่แม่มาจับพี่เร็วพี่ นี่จ้าพี่
นี่ มีชุดเน้นแล้วก็มีชุดกัน
อืม
นะคะ
กินน้ำ
เพิ่นให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเป็นตัวเน้นนะคะเข้ากันกับหัวกันหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทั้งสองเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
อืม ยายไม่เอาลูก
ต้องไปหันเบิ่งทางพุ่นเพิ่นจังสิเห็นหน้าเพิ่นชัดๆ
ยายไม่เอา
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ สิเก่งคือท่านแม่ทัพบ่นอนี่นอ
นี่ก็เป็นแนวทางของน้องนินจานะคะ
คือน้องคาดบ่นอน้องคาดได้ค่ากับเขาวอยู่เด้
น้องจับได้หนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแต่ว่ากันไว้ที่หนึ่งหกหกหนึ่งเนาะค่ะ
อ
ยายไม่เอา
เอาแค่สองตัวจังบ่ได้ลงทุนหลาย
แม่นค่ะสองตัว
ฮะ
เพิ่นจับสี่เจ็ดเก้า
ฮะ
เป็นแนวทางของน้องนินจานะคะก็ซื้อได้ทั้ง
มันออกเออสี่เก้าเจ็ด ออกเก้าแปด
รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวนะคะก็
กินนม
แต้ม
เอา
บ่รู้ว่า
เดียว
กินนม
สิเข้าลาวหรือไทยแต่ว่า
มันกินข้าวไปแม่
งวดที่ผ่านมานะคะ
กินแต่มื้อเช้า
มันก็เข้า
กินข้าวดีบ่
ลาวหาสองนี่ค่ะ
กินดีอยู่
อืม
อันนี้เป็นเอกสารของคุณแม่นนทิยานะคะแต่ว่าพอแล้วค่ะก็ได้มาตามให้มันออกเจ็ดแปดเนาะค่ะ
อืม อีกคนหนึ่งเอื้อยเพิ่นบ่บ่บ่ค่อยบอกเลขเพิ่นบ่แม่บ่บอกบ่จับมันบ่ค่ะบ่บ่คือน้องเนาะ
บ่บอก
น้องน้องนินจานี่มักบอกมัก
ให้ออกอ่าเก้าแปดกับเจ็ด
อืม
ไอ้บ่แม่นบอกมักจับเลขเนาะ
แปดนะคะ
อืม
เพิ่นสิไปเบิ่งกล้อง
เอ้า <laughs>
<laughs> แล่นไปส่องเบิ่งกล้องเด้เพิ่น
ต้องเบิ่งหยังลูก <laughs> ยิ้มหวานพร้อมเด้นี่
อืม อ้าวทางช่องเฮาก็เป็นแค่สื่อกลางเป็นสะพานบุญให้นะคะ
เนียนค่ะ
เพื่อเลข เอฟ ซี โชคดีกับเลขของน้องนินจาจังมาให้ค่านมค่าขนมน้องนะคะนะคะ เพิ่นก็ดีดีเห็นหน้านนทิยานี่
อ่าโชว์ตัวเลขอีกจักรอบด้วยค่ะ
มีแต่อยากจับเลขอย่างเดียว
ของน้องนินจานะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
กันเห็นโทรศัพท์บ่ได้กัน
เน้นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแต่ว่า
ของผู้ใหญ่นี่เคลียร์ปั๊บปั๊บ
กันไว้ให้หนึ่งหกกับหกหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเที่ยวหน้านี่สิสิสิเอาเป็นปิงปองมาให้จังบ่ได้เขียนเลขพันกระดาษสิเอาปิงปองมาจากยี่สิบลูกให้เพิ่นจับจับ เพราะว่ากันเลขเบิ้ลนำนะคะ ตัวเลขก็มีเขามีรุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะทางช่องเฮาเป็นสะพานบุญให้ทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ สรุปว่าแนวทางของน้องนินจาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเป็นตัวเน้นนะคะ กันกลับหัวคือหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ
อร่อยไหม
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย แต่ว่าแนวทางของน้องเขาไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะเขาก็ไปรุ่นเลขลาวนำกันนะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้องนินจานะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้ออาจารย์โอ้ยตกเตียงตะเนาะ
ยับเข้ามาลูกมันสิตกเด้
มาพี่มามา
ให้ เอฟ ซีโชคดีน้ำเด้อ
มามา
อาจารย์
เอาเดี๋ยว
ไอ้โชคดีเมื่อจะได้กินขนมอีกหลายๆเด้
<laughs> ยันแต่ตกเตียงแล้วแม่เพิ่นย่างดูดู
ได้เงินไปซื้อขนมได้ลูก
ครับ
คนหน่อยยังไม่ย่างดูแท้
ครับ นางเป็นนางดู
ให้โชคดีเด้อสิมาหาอีกสิซื้อขนมมาให้หลายๆเพิ่นกินดีดีพี่น้องตัวน้อยๆเห็นขนมกินดีดีงุบยิบงุบยิบ
โอเคปะ อืม
<laughs> อ้าวพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ